ค่ำวันหนึ่งหลังทำวัดสวดมนต์เย็นสมณเณรจันทร์ได้นำน้ำปานะซึ่งเป็นน้ำมะตูมต้มไปถวายหลวงปู่บุญพาแล้วพูดคุยซักถามท่านว่า หลวงปู่ครับหลวงปู่เคยเดินธุดงค์ไปเจอเสือสมิงบ้างไหมครับเล่าให้ผมฟังหน่อยผมอยากฟังเรื่องเสือสมิง หลวงปู่นิ่งไปนิดหนึ่งคล้ายจะครุ่นคิดแล้วพูดขึ้นว่า เสือสมิงเหรอก็เคยเจอนะตอนเดินธุดงค์ไปในป่าเขตจังหวัดลพบุรีนานมาแล้วละ จากนั้นหลวงปู่บุญพาก็เล่าเรื่องราวที่ท่านได้พบเห็นให้สมณเณรจันทร์ได้ฟังดังนี้ว่า ประมาณปีพ.ศ. 2480 สมัยนั้นเมืองไทยยังเป็นป่าเป็นดงอยู่มาก ทางทิศตะวันออกของตัวเมืองลพบุรีมีภูเขาอยู่ลูกหนึ่งชื่อภูซับเหล็กเป็นภูเขาสูงและป่าไม้รกชัดมีบึงน้ำกว้างใหญ่ขังอยู่เชิงภูสภาพน้ำในบึงใสแจ๋วเยือกเย็นไม่เหือดแห้งตลอดทั้งปีจึงเป็นแหล่งน้ำแหล่งอาหารที่สำคัญของสัตว์ป่านานาชนิดรวมทั้งชาวบ้านป่าหมู่เล็กๆหมู่หนึ่งซึ่งอาศัยอยู่ในบริเวณแห่งนั้นด้วยชาวบ้านป่าหมู่นี้มี15หลังคาเรือนประกอบอาชีพเป็นเกษตรกรปลูกข้าวโพดล่าสัตว์ในป่าและจับปลาในบึงครั้นได้ผลิตผลแล้วก็จะนำบรรทุกใส่เกวียนเทียมวัวไปขายที่ตัวเมืองซึ่งห่างออกไปประมาณ 16-17 กิโลเมตรพอได้เงินมาซื้อข้าวยูกยาเสื้อผ้าและของใช้ที่จำเป็น สภาพวิถีชีวิตก็ลุ่มลุ่มดอนดอนสุขบ้างทุกบ้างตามประสาชาวบ้านป่าที่ยากจนต่อมาวันหนึ่งได้เกิดเหตุการณ์ร้ายที่ไม่คาดคิดขึ้นกับคนในหมู่บ้าน นั่นคือตอนกลางฤดูหนาวได้มีพรานชาวบ้านชื่อพรานแกะออกไปนั่งห้างซุ่มยิงสัตว์ในป่าริมบึงแล้วหายไปไม่กลับมาทำให้เมียและลูกต่างรอคอยอยู่ด้วยความห่วงใย รอจนเกือบเที่ยงแต่พรานแกะก็ยังไม่กลับเมียพรานแกะเห็นผิดปกติและสังหรณ์ใจว่าอาจจะเกิดเหตุร้ายจึงไปแจ้งขอความช่วยเหลือจากหัวหน้าหมู่บ้าน ลุงควรจ้าพี่แกะผัวฉันออกไปล่าสัตว์คนเดียวตั้งแต่เมื่อวานจนป่านนี้แล้วยังไม่กลับมาเลยจ้ะฉันเป็นห่วงเหลือเกินนี่ก็เที่ยงกว่าแล้วได้โปรดช่วยเหลือด้วยเถอะจ้า ลุงควรหัวหน้าหมู่บ้านพอรู้ข่าวก็ไม่ชักช้าตีเกราะส่งสัญญาณแจ้งข่าวแล้วชวนลูกบ้านผู้ชายออกไปติดตามค้นหา แยกย้ายกันไปในป่าริมบึงนะหากใครพบเห็นก่อนให้ยิงปืนหรือว่าเคาะไม้ส่งสัญญาณบอกให้กันรู้ ลุงควรนัดหมายกับลูกบ้านแล้วออกค้นหาไปยังจุดที่คิดว่าพรานแกะจะไปนั่งห้างในตอนกลางคืนที่ผ่านมา เวลาผ่านไปจนเกือบบ่าย 2 โมงเสียงปืนนัดหนึ่งก็ดังขึ้นทางทิศเหนือตามด้วยเสียงเคาะไม้ส่งสัญญาณดังแว่วมาเป็นระยะติดต่อกันคณะผู้ติดตามจึงพากันไปดูอย่างรีบเร่งได้เห็นชาวบ้าน2 คนยืนหน้าตื่นอยู่ใต้ต้นไม้พวกเขาละล่ำละลักชี้มือบอกว่า พรานแกะเสร็จไอ้ลายแล้วดูสิมันกระโจนขึ้นตะปบจนห้างพังตกลงมานั่นรอยเลือดแดงเป็นกองเลย แกคงจะล่าใจขัดห้างต่ำจึงตกเป็นเหยื่อของมัน ลุงควรหัวหน้าหมู่บ้านและทุกๆคนเห็นแล้วก็ใจหายไปตามๆกันเพราะแต่ก่อนแต่ไรป่าแถวภูซับเหล็กแห่งนี้ไม่เคยมีเสือมาก่อน โอ้รอยเสือจริงๆด้วยเร็วรีบตามกันเถอะ ลุงควรหัวหน้าบ้านร้องลั่นกระชับปืนตามรอยเลือดซึ่งแห้งกรังเป็นทางไปทันทีแล้วพักใหญ่ต่อมาทุกคนก็ได้เห็นภาพที่น่าอนาถพรานแกะนอนหมกอยู่ในพงหญ้ารกร่างกายแหว่งวิ่นฉีกขาดเพราะถูกกัดกิน โธ่แกะเอ้ยไม่น่าเลยไปสู่ที่ชอบที่ชอบเถอะ ลุงควรรำพึงอย่างเวทนาสลดใจแล้วให้ชาวบ้านตัดไม้ไผ่มาสับฟาก ห่อหามร่างที่ไร้วิญญาณของแกกลับเข้าหมู่บ้านแล้วทำพิธีเผาในเย็นวันนั้นเผากันตามประสาโดยไม่มีพระมาสวดบังสุกุลเพราะบ้านภูซับเหล็กไม่มีวัดและอยู่ห่างไกลจากตำบลและในเมืองมาก ค่ำวันนั้นหลังจากเผาศพพรานแกะแล้วชาวบ้านทุกหลังคาเรือนต่างตกอยู่ในความหวาดกลัวปิดบ้านปิดเรือนกันมิดชิดเพราะเกรงว่าเจ้าเสือกินคนตัวนั้นจะเข้ามาล่าเหยื่อในหมู่บ้าน รุ่งเช้าวันต่อมาลุงควรและลูกบ้านผู้ชายออกติดตามค้นหากันตลอดทั้งวันแต่ก็ไม่พบเจอเจ้าเสือร้ายลึกลับนั่นมันหายไปอย่างไร้ร่องรอย พอ7 วันผ่านพ้นความหวาดวิตกของชาวบ้านค่อยบรรเทาลงและพากันคิดว่ามันคงจะหนีไปอยู่ที่อื่นแล้วจึงออกไปทำมาหากินกันตามปกติแต่เหตุการณ์กลับหาได้เป็นเช่นนั้นไม่ เพราะต่อมาได้เกิดเหตุร้ายสยองซ้ำขึ้นอีกคราวนี้เกิดขึ้นตอนพลบค่ำขณะที่ชาวบ้าน2 คนเดินผ่านไร่ข้าวโพดซึ่งสูงท่วมหัวจะกลับเข้าหมู่บ้าน จู่ๆเสือตัวนั้นซึ่งซุ่มอยู่มันก็พุ่งเข้าตะปบคนที่เดินตามหลังแล้วลากเข้าไปในดงไม้รกคนที่เดินนำหน้าหันไปเห็นภาพร้ายก็ตกใจสุดขีดวิ่งกลับเข้าหมู่บ้านอย่างไม่คิดชีวิตตะโกนลั่นอย่างตื่นตระหนกว่า เสือ เสือขย่ำตาจูแล้วช่วยด้วย ผู้คนในหมู่บ้านพอรู้ข่าวร้ายก็ร้องกันเอะอะขวัญหายลุงควรและลูกบ้านจำนวนหนึ่งต่างจุดคบเพลิงไปยังจุดเกิดเหตุแต่ก็ช่วยอะไรไม่ได้ พบเพียงรอยเลือดและป่าข้าวโพดที่หักล้มระเนระนาด คงไม่รอดแล้วละโธ่เอ้ยเจ้าจู ตกเป็นเหยื่อของมันอีกคนแล้ว ความดุร้ายของเสือกินคนทำให้ไม่มีใครกล้าติดตามตอนกลางคืนด้วยเกรงว่ามันจะซุ่มซ่อนอยู่ในความมืดจึงกลับเข้าหมู่บ้านรอคอยจนเช้าวันใหม่พอสว่างแล้วตอนสายๆจึงออกติดตามอีกหน แล้วก็ได้พบซากของตาจูในสภาพที่ไม่ต่างจากเหยื่อรายแรกคือถูกกัดกินจนแหว่งวิ่นไปเกือบทั้งตัว โอ้ยทำยังไงดีขืนปล่อยไว้อย่างนี้ต้องมีรายที่3ที่4แน่ๆชาวบ้านภูซับเหล็กต่างหวาดกลัวต่อภัยร้ายของเสือกินคน ส่วนลุงควรหัวหน้าหมู่บ้านก็ร้อนอกร้อนใจเหมือนถูกไฟลนแกตัดสินใจจะไปนั่งห้างซุ่มยิงเสือเพื่อความสงบสุขของลูกบ้านแกนำลูกวัวน้อยตัวหนึ่งไปผูกไว้ในป่าริมบึงเพื่อเป็นเหยื่อล่อชวนลูกบ้านชื่อตาทาไปเป็นเพื่อนโดยมีปืนแก๊ปคนละกระบอกเป็นอาวุธก่อนขึ้นนั่งห้างลุงควรได้ทำพิธีจุดธูปตั้งเครื่องเซ่นไหว้เจ้าป่าเจ้าเขาภูซับเหล็กแล้วบนบานขึ้นว่า สาธุข้าแต่เจ้าป่าเจ้าเขาภูซับเหล็กคืนนี้ลูกจะกำจัดเสือ มันกินคนไป2 คนแล้วขอท่านเจ้าป่าเจ้าเขาจงดลใจให้มันออกมาและขอให้ลูกจัดการมันได้เป็นผลสำเร็จด้วยเถอะ บนบานบอกกล่าวแล้วพากันปีนขึ้นห้างซุ่มรอคอยอยู่ด้วยจิตใจที่สั่นระทึกเพราะลึกๆแล้วก็เกรงกลัวต่ออาถรรพ์ของเสือกินคนด้วยชาวบ้านต่างเชื่อกันว่าหากเสือตัวใดได้กินคนมันจะกลายเป็นสมิงหรือเสือผีที่มีฤทธิ์เดชเหนือกว่าเสือธรรมดาทั่วไป ประมาณ3 ทุ่มท่ามกลางความเงียบสงัดเสียงวัวน้อยที่ผูกไว้กับหลักก็ส่งเสียงร้องอย่างหวาดกลัวและดิ้นรนคล้ายรับรู้ว่าภัยร้ายกำลังใกล้เข้ามา ลุงควรและตาทาต่างประทับปืนเตรียมพร้อมและเพียงครู่เดียวเท่านั้นเจ้าเสือกินคนก็ปรากฏตัวมันโผล่ออกมาจากดงไม้มืดแล้วพุ่งเข้าตะครุบกัดลูกวัวน้อยลุงควรและตาทาจึงเหนี่ยวไกปืนยิงใส่ไปคนละนัดเสียงปืนดังสนั่นก้องไปทั่วป่าริมบึง เจ้าเสือร้ายถูกปืนเข้าอย่างจังแต่มันก็ไม่ปล่อยลูกวัวมันขย้ำแล้วคาบกระชากดึงเอาไปจนได้กระโจนแผลวหลบหายเข้าไปในดงมืดอย่างรวดเร็ว มันถูกปืนแน่มันถูกปืน ตาทาร้องอย่างตื่นเต้นใช่ข้าก็แน่ใจระยะแค่นี้ไม่พลาดหรอกมันจะต้องบาดเจ็บสาหัสไปตายอยู่ในดงโน่น ลุงควรก็บอกอย่างมั่นอกมั่นใจเช่นกัน แต่พอรุ่งเช้าเหตุการณ์ก็กลับตาลปัตรเมื่อลงจากห้างแกะรอยติดตามไปก็เจอซากลูกวัวเหลือแต่กระดูกส่วนเจ้าเสือตัวนั้นไม่มีร่องรอยหยดเลือดอยู่เลย เอ๊ะลูกปืนของเราทำอะไรมันไม่ได้ ตาทาร้องอุทาน หนังของมันเหนียวมันเป็นเสือสมิงจริงๆลุงควรใจหายด้วยความกลัวเมื่อรู้ว่าเจ้าเสือกินคนนั่นมันเป็นสมิงที่มีอาถรรพ์ร้ายปืนยิงไม่เข้า แล้วหลังจากนั้นเจ้าสมิงก็อาละวาดหนักขึ้นตอนกลางคืนมันบุกเข้ามาฆ่าวัวในคอกของชาวบ้านไปกินอีกหลายตัวแม้ชาวบ้านจะยิงปืนใส่ก็ป้องกันมันไม่ได้ มันอาละวาดอยู่นานเกือบเดือนไม่มีใครปราบมันได้เลยทำให้ชาวบ้านต่างอกสั่นขวัญผวาไปตามๆกัน กาลเวลาผ่านไปจนถึงปลายฤดูหนาวปีนั้นหลวงปู่บุญพายังเป็นพระหนุ่มท่านได้เดินธุดงค์จาริกไปนมัสการรอยพระพุทธบาทที่จังหวัดสระบุรีขณะที่ปักกลดพักอยู่ที่เชิงเขาได้พบพระธุดงค์สูงอายุรูปหนึ่งท่าทางสงบสำรวมน่าเลื่อมใสยิ่งปักกลดอยู่ไม่ไกลจากกันมากนัก พระภิกษุบุญพาจึงเข้าไปน้อมกราบท่านแล้วสนทนาซักถามด้วยความเคารพว่านมัสการครับหลวงพ่อหลวงพ่อมานมัสการรอยพระพุทธบาทเหรอครับ ใช่ฉันมานมัสการรอยพระพุทธบาท เธอล่ะมาจากไหน ชื่ออะไร พระธุดงค์สูงอายุย้อนถาม ผมมาจากวัดบุคำครับอยู่ชายป่าดงพญาเย็นโน้นผมชื่อบุญพา อ๋อชื่อบุญพาเหรอส่วนฉันชื่อมีอยู่วัดบางลี่ท่าวุ้งลพบุรีโน้น พระภิกษุบุญพารู้สึกรักและเคารพหลวงพ่อมีมากรุ่งเช้าบิณฑบาตมาได้ก็แบ่งไปถวายท่านและนั่งฉันอยู่กับท่านจนคุ้นเคย หลังจากพักและนมัสการรอยพระพุทธบาทครบ7 วันหลวงพ่อมีได้เอ่ยชวนขึ้นว่า บุญพาหลวงพ่อจะเดินทางกลับวัดที่ลพบุรีแล้วเธออยากไปเที่ยววัดหลวงพ่อไหมหากอยากไปก็จงไปด้วยกัน อยากไปครับหลวงพ่อผมอยากไปผมไม่เคยไปลพบุรีเลย งั้นก็ไปด้วยกันสิค่อยๆเดินไปไม่เกิน 3-4 วันก็ถึงแล้ว พระภิกษุบุญพาแบกกลดสะพายบาตรเดินตามหลังหลวงพ่อมีเดินลัดป่าลัดเขาไปเรื่อยเหนื่อยไหนก็หยุดพักเอาแรงพอหายเหนื่อยก็ออกเดินทางกันต่อ เดินกันไปจนกระทั่งใกล้ค่ำวันเดียวกันก็ไปถึงบริเวณหุบเขาแห่งหนึ่งมีบึงน้ำกว้างใหญ่ใสสะอาดแวดล้อมด้วยป่าดงและหมู่บ้านป่าหมู่หนึ่งตั้งอยู่ใกล้กับบึงน้ำเชิงภู เราจะพักกันที่นี่ละที่นี่ดูสงบสปายะดีรุ่งเช้าจะได้อาศัยบิณฑบาตจากชาวบ้านป่าหมู่นั้น หลวงพ่อมีบอกพระภิกษุบุญพาแล้วต่างหยุดพักปักกลดอยู่ใกล้ๆกัน พักหนึ่งต่อมาได้มีชาวบ้าน 3-4 คนสะพายปืนต้อนวัวควายมากินน้ำที่ริมบึงพอพวกเขาเห็นว่ามีพระธุดงค์มาปักกลดอยู่ก็ต่างตื่นเต้นวิ่งเข้ามาหาพลางละล่ำละลักบอกว่า หลวงพ่อครับท่านมาจากไหนในป่าริมบึงแถวนี้อันตรายมากครับพักไม่ได้หรอกนิมนต์ไปพักในหมู่บ้านนั้นเถอะ อาตมาสองรูปไปนมัสการรอยพระพุทธบาทสระบุรีมากำลังจะเดินกลับวัดที่ท่าวุ้งพอดีใกล้ค่ำจึงหยุดพักที่นี่เป็นเขตบ้านอะไรมีอันตรายอะไรหรือจึงพักไม่ได้ หลวงพ่อมีย้อนถามด้วยความแปลกใจ ที่นี่เป็นเขตบ้านภูซับเหล็กครับกำลังมีเสือสมิงอาละวาดอยู่มันกินคนไป2 คนแล้วกินวัวกินควายไปไม่เว้นแต่ละวันพวกผมในหมู่บ้านเดือดร้อนแทบจะไม่เป็นอันกินอันนอนแล้วละหลวงพ่อไปไหนมาไหนแม้กระทั่งพาวัวควายมากินน้ำก็ต้องสะพายปืนกันตลอดเวลากลัวเสือสมิงมันจะทำร้ายครับมันซ่อนอยู่ในป่าริมบึงแถวนี้แหละ ไปเถอะครับย้ายกลดเข้าไปในหมู่บ้านขืนอยู่ที่นี่ต้องตกเป็นเหยื่อของมันแน่ ชาวบ้านพากันบอกเตือนถึงภัยอันตรายแต่หลวงพ่อมีท่านไม่กลัวท่านบอกชาวบ้านภูซับเหล็กกลุ่มนั้นว่า อาตมาอยู่ได้ไม่กลัวหรอกพวกโยมกลับเข้าหมู่บ้านเถอะใกล้ค่ำมากแล้ว ชาวบ้านเมื่อเห็นว่าหลวงพ่อพระธุดงค์ไม่เปลี่ยนใจจึงพากันต้อนวัวควายที่กินน้ำแล้วกลับเข้าหมู่บ้านปล่อยให้หลวงพ่อมีและพระภิกษุบุญพาพักกันอยู่ตามลำพัง กลัวเสือสมิงไหมบุญพา ท่านเอ่ยถาม ก็กลัวครับหากมาคนเดียวผมคงอยู่ไม่ได้แต่นี่มากับหลวงพ่อผมก็พออุ่นใจครับ พระภิกษุบุญพาตอบตามตรง ไม่ต้องกลัวนะก่อนนอนให้ไหว้พระสวดมนต์ภาวนาพระพุทธคุณเป็นอารมณ์ว่าพุทโธพุทโธเรื่อยไปจะแคล้วคลาดจากอันตรายจงเชื่อฉัน ครับหลวงพ่อครับ พระภิกษุบุญพาตอบรับพระธุดงค์สูงอายุแล้วตั้งใจทำตามสวดมนต์แล้วนอนภาวนาพระพุทธคุณเป็นอารมณ์จนหลับไป คืนนั้นอากาศหนาวปลายฤดูเหน็บหนาวเย็นเยือกพอตกดึกพระภิกษุบุญพาผวาตกใจตื่น เพราะได้ยินเสียงคำรามดังแว่วมาตามสายลมเป็นเสียงที่น่าสะพรึงกลัวแล้วอีกครู่หนึ่งต่อมาก็มีเสียงปืนดังสนั่นขึ้นสองนัดดังมาจากทางหมู่บ้านป่ากลางดงหมู่นั้นตามด้วยเสียงเคาะเกราะส่งสัญญาณบอกเหตุร้าย พระภิกษุบุญพาใจสั่นระทึกนึกหวาดกลัวจึงร้องเรียกหลวงพ่อพระธุดงค์สูงอายุเพื่อปลุกให้ท่านรู้สึกตัวตื่น หลวงพ่อครับเสียงเสือคำรามเสียงปืนชาวบ้านคงยิงเสือกันแล้ว ทำใจให้สงบเถอะบุญพา คืนนี้มันจะไม่มาที่นี่จงเชื่อฉันอย่ากลัวเลยภาวนาพระพุทธคุณไปแล้วนอนต่อเถอะ หลวงพ่อมีปลอบด้วยเสียงที่เมตตาอ่อนโยนดังมาจากมุ้งกลดของท่านซึ่งก็เป็นความจริงคืนนั้นเจ้าเสือกินโคนไม่ได้มายังจุดปักกลดของพระธุดงค์ทั้งสองรูปเลย รุ่งเช้าพระภิกษุบุญพาเดินตามหลังหลวงพ่อมีเข้าไปบิณฑบาตในหมู่บ้าน ชาวบ้านพากันออกมาใส่บาตรกันแทบจะทุกหลังและต่างพากันเล่าว่า หลวงพ่อครับเมื่อคืนเจ้าเสือสมิงมันเข้ามาคาบเอาวัวน้อยไปกินอีกตัวแล้วเจ้าของวัวยิงปืนใส่มันมันก็ไม่เป็นอะไรคาบวัวกระโจนหนีไปเฉยเลย มันผ่านไปทางกลดของท่านบ้างหรือเปล่าพวกผมเป็นห่วงท่านทั้งสองรูปเกรงว่าจะตกเป็นเหยื่อของมัน ลุงควรหัวหน้าหมู่บ้านและชาวบ้านเอ่ยถามเอ่ยพูดด้วยความห่วงใย ไม่ไปหรอกโยมอาตมาพักอยู่ในป่าริมบึงได้ยินแต่เสียงคำรามของมันเท่านั้น หลวงพ่อเจ้าขาช่วยพวกโยมด้วยช่วยพวกโยมด้วยเถิดเจ้าค่ะเสือสมิงตัวนี้มันอาละวาดมาเดือนกว่าแล้วพวกโยมเป็นทุกข์เดือดร้อนกันเหลือเกินท่านพอมีทางช่วยเหลือบ้างไหมคะ หญิงชาวบ้านคนหนึ่งเอ่ยวิงวอนด้วยน้ำเสียงและท่าทางที่หวาดกลัว หลวงพ่อพระธุดงค์นิ่งไปครู่หนึ่งด้วยความเมตตาสงสารชาวบ้านจากนั้นท่านจึงเอ่ยขึ้นว่า ก็พอมีทางอยู่บ้างงั้นอาตมาจะพักอยู่อีกคืนนึงเพื่อช่วยปัดเป่าทุกภัยของพวกโยม โอ้หลวงพ่อท่านจะช่วยปราบเสือสมิงเหรอครับ ลุงควรหัวหน้าบ้านถามด้วยความตื่นเต้นยินดี ไม่ได้ปราบให้ตายหรอกแต่จะขับไล่มันไปไม่ให้มันมาทำร้ายผู้คนและวัวควายในหมู่บ้านได้อีกหลวงพ่อหมีพูดสร้างความตื่นเต้นดีใจให้กับชาวบ้านป่าภูซับเหล็กทุกๆคนเป็นอย่างยิ่ง แล้วตอนเย็นบรรยากาศโพล้เพล้ลุงควรหัวหน้าบ้านกับตาทาก็พากันมาพร้อมกับปืนคนละกระบอก ผมจะไปอยู่เป็นเพื่อนครับจะมาช่วยท่านปราบเสือสมิง ไม่ต้องหรอกโยมก็โยมบอกอาตมาว่าสมิงตนนี้ปืนยิงมันไม่เข้าไม่ใช่เหรอ หลวงพ่อพระธุดงค์ถาม ใช่ครับหลวงพ่อมันหนังเหนียวแต่ผมเป็นห่วงจึงจะมาคอยอยู่เป็นเพื่อนท่านครับ งั้นก็ได้ช่วยหาฟืนก่อไฟให้สักกองหนึ่งนะแล้วจงอยู่ในวงกลมที่อาตมาขีดไว้นะอย่าได้ออกไปข้างนอกเด็ดขาดจนกว่าอาตมาจะอนุญาตจงจำไว้ หลวงพ่อกำชับแล้วขีดวงกลมกว้างใหญ่ข้างกองไฟให้วงหนึ่ง ครับได้ครับหลวงพ่อ ลุงควรกับตาทารีบหาฟืนมาก่อไฟจนลุกโชนขึ้นจากนั้นหลวงพ่อมีก็ได้หันมาทางพระภิกษุบุญพาแล้วบอกอีกว่า บุญพาเธอนั่งภาวนาอยู่ในมุ้งกลดนะหากเห็นอะไรหรือว่ามีอะไรเกิดขึ้นก็ขอให้ตั้งสติให้มั่น ครับหลวงพ่อครับ ประมาณ3 ทุ่มหลวงพ่อมีเริ่มต้นสวดมนต์เสียงของท่านดังกังวานมนต์ที่ท่านสวดไม่ใช่ภาษาบาลีพระภิกษุบุญพาคาดว่าคงเป็นภาษาขอมท่านสวดอยู่ครู่หนึ่งก็บังเกิดสิ่งลี้ลับอัศจรรย์คือมีลมแรงพัดอู้อู้จนต้นไม้ใบไม้บริเวณนั้นโบกสะบัดกิ่งใบดังสู้ซ่าแต่ก็แปลกมากที่กองไฟซึ่งจุดก่อไว้ไม่ได้พลิ้วไหวหรือดับไปเพราะแรงลมที่พัดอยู่โดยรอบเลยยังคงลุกโชนอยู่ตามปกติอย่างน่าประหลาด ลมแรงพัดอยู่ครู่เดียวก็เงียบหายแล้วทันใดนั้นก็บังเกิดเสียงคำรามกระหึ่มดังขึ้นในดงมืดมันดังใกล้เข้ามาใกล้เข้ามาพระภิกษุบุญพาใจเต้นสั่นระทึกมองออกไปได้เห็นร่างของเสือลายพาดกลอนตัวหนึ่งเดินโผล่ออกมาจากดงไม้มืดดวงตาทั้งคู่ของมันสะท้อนแสงไฟเป็นประกายวาว แต่คุณพระช่วยสิ่งที่พระภิกษุบุญพาเห็นมิใช่จะมีแต่เพียงร่างของเสือเท่านั้นยังมีเงาดำทะมึนอีกร่างหนึ่งก้าวเดินตามคู่กันมากับเจ้าเสือใหญ่นั่นด้วย หลวงพ่อมีท่านก็คงจะเห็นท่านจึงพูดขึ้นด้วยเสียงดังว่า เจ้าสมิงเจ้าสิงเสือตัวนี้มาทำร้ายผู้คนและสัตว์เลี้ยงเป็นการก่อกรรมทำบาปจงหยุดการกระทำจงปล่อยเสือตัวนี้ไปส่วนเจ้าก็จงไปตามยถากรรมของตนเถิด ไม่ข้าจะไม่ทำตามคำสั่งของท่านเจ้าเสือตัวนี้จะต้องตกอยู่ในอำนาจสมิงของข้าตลอดไปข้าไม่ปล่อยมันหรอกท่านบังอาจมาสั่งสอนห้ามปรามข้าจงเตรียมตัวตายเถอะ เจ้าสมิงข่มขู่ถลึงตาใส่อย่างดุร้ายแล้วมันก็ทำในสิ่งที่ลี้ลับนั่นคือมันพุ่งเข้าไปในร่างของเสือแล้วหายวับไปต่อหน้าต่อตา จากนั้นเจ้าเสือซึ่งถูกสมิงสิงสู่ก็แยกเขี้ยวคำรามลั่นทำท่าจะพุ่งกระโจนเข้าหา หลวงพ่อมีจึงซัดวัตถุบางอย่างในมือของท่านออกไปใส่มันอย่างรวดเร็วสิ่งที่ท่านซัดออกไปกลายเป็นวัวธนูตัวมหึมาเขาแหลมงงสองตัวพุ่งจู่โจมสู้กับเสือ รุมขวิดจนเจ้าเสือล้มกลิ้งลงร้องลั่น แล้วบัดดลนั้นร่างเงาดำๆของสมิงซึ่งสิงเสืออยู่ก็กระเด็นออกมาจากร่างของเสือถูกวัวธนูตัวหนึ่งโลดไล่ขวิดร้องโหยหวนหนีหายวับไปส่วนเจ้าเสือโคร่งตัวนั้นก็กระโจนหายตามเข้าไปในดงเช่นเดียวกันหลังจากขับไล่สมิงร้ายจนเตลิดหนีไปได้แล้ววัวธนูสองตัวของหลวงพ่อมีก็หายวับวับ พระภิกษุบุญพาและโยมอีกสองคนได้เห็นกับตาพากันตะลึงไปตามๆกัน มันไปแล้วละต่อจากนี้จะไม่มีผีสมิงสิงเสือมากัดกินผู้คนและวัวควายอีกแล้ว พวกโยมจงพากันสบายใจเถอะ หลวงพ่อมีพูดสร้างความอัศจรรย์ใจให้กับชาวบ้านภูซับเหล็กที่อยู่ในเหตุการณ์ทั้งสองคนเป็นอย่างยิ่ง รุ่งเช้าวันต่อมาหลังจากบิณฑบาตในหมู่บ้านและฉันแล้วหลวงพ่อมีและพระภิกษุบุญพาก็ออกเดินทางรอนแรมต่อไปผ่านตัวเมืองลพบุรีไปถึงวัดบางลี่ท่าวุ้งในอีก2 วันต่อมา พระภิกษุบุญพาพักอยู่ที่วัดของหลวงพ่อมีเป็นเวลานานเกือบ10 วันจึงกราบอำลาท่านเดินทางกลับคืนสู่วัดบุคำของตนตอนขากลับท่านกลับตามลำพังเพียงรูปเดียวและผ่านไปพักแรมที่ริมบึงใกล้ภูซับเหล็กแห่งนั้นอีก ชาวบ้านต่างเล่าให้ท่านฟังด้วยความดีอกดีใจว่าเสือสมิงตัวนั้นมันสูญหายไปแล้วไม่กลับมารบกวนชาวบ้านอีกเลย หลวงปู่บุญพาเล่ามาถึงตรงนี้ท่านก็หยุดยกแก้วน้ำปานะขึ้นดื่มสมณเณรจันทร์พอได้ฟังก็พูดขึ้นว่า โอ้หลวงปู่ครับตื่นเต้นน่ากลัวจังแล้วตอนนี้หลวงพ่อมีพระธุดงค์รูปนั้นท่านไปอยู่ไหนแล้วครับ ท่านก็อยู่ที่ท่าวุ้งนั่นแหละป่านนี้คงอายุมากแล้วเหตุการณ์ผ่านมานาน10 ปีเศษแต่หลวงปู่ก็ยังไม่เคยลืมเลยเช่นกัน หลวงปู่บุญพาบอกแล้วท่านก็เข้าห้องนอนของท่าน ฝ่ายสมณเณรจันทร์ก็เดินกลับกุฏิของตนและเรื่องราวการเดินธุดงค์ผจญภัยเสือสมิงที่ภูซับเหล็กของหลวงปู่บุญพาครั้งนั้นก็ยังคงประทับอยู่ในความทรงจำของสมณเณรจันทร์ตลอดมาไม่เคย ลืม